Boots ตัวจริงเรื่องสุขภาพวันนี้เราไปพูดคุยถึงการดำเนินธุรกิจของ Boots ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพร้อมกันค่ะ รวมถึงในวันนี้มาอัปเดตถึงความสำเร็จและโปรโมชั่นพิเศษ จะมีอะไรเด็ดๆบ้างติดตามชมเลยค่ะ
ออมนะคะ อรพันธ์พงษ์พาณิชย์ค่ะ Head of Customer Experience Boots Retail ประเทศไทยค่ะ Boots อยู่เคียงข้างคนไทยมาตลอดเนาะ เราดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะสิ่งที่มีดีอยู่แล้วยังมีอยู่ต่อเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่โควิด สิบเก้า มาไม่ว่าจะเป็นตัว Boots App ที่จะปรึกษาเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญเราได้ตลอดเลยทั้งออนไลน์ แล้วก็ในหน้าร้านของเราก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนปีนี้แน่นอนสนุกขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ตอบโจทย์insight ลูกค้าคนไทยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดโดนใจลูกค้านะคะ เรารู้เลยว่าเป็นโปรโมชั่น Mix and Match หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คละได้ช็อปยังไงก็คุ้มตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ
อ๋อ
อันดับ สอง ค่ะ เรามีกลยุทธ์พิเศษเลยค่ะ คือเราดีไซน์ให้ตัวเราเองเนี่ยเป็น fully integrated omni channel เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลูกค้าสามารถช้อปปิ้งกับเราเนี่ยได้ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ ออนไลน์นี่มีครอบคลุมนะคะ
อืมค่ะ
มีทั้ง Boots App มีทั้ง Marketplace มีทั้งตัว Delivery Service ก็คือมีครบเลยนะคะ แล้วก็ทุกช่องทางที่สื่อสารกับทางเราไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียช่องทางไหนก็ตามเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แค่ one click เท่านั้น
สุดยอดมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมกับโปรโมชั่นพิเศษของ Boots นี่เลย Mix and Match หนึ่งแถมหนึ่งคละได้คละของที่ใช่ช็อปยังไงก็คุ้ม สามารถเดินทางไปช้อปปิ้งกันได้แล้วค่ะกับ Boots ทุกสาขาเลย และนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ